แดงอยู่แต่ลูกชายจะ40
มาทำบัตรประชาชนค่ะทุกคน เปียวมาทำบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนเปียวหมดอายุไป 2 ปีแล้วค่ะทุกคน เปียวก็ถูกปรับนะคะ แต่ว่าปรับแค่ 20 บาทเองค่ะ ทุกคนบ่หลายเลยค่ะ บริการดีดีค่ะหม่องนี้อยู่ปางศิลาทองเนาะค่ะเนาะ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนาะค่ะเนาะ บริการดีค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเปียวกับบรรยากาศแต่เปียวไปทำบัตรประชาชนมาให้ทุกคนได้เบิ่งเปียวขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะค่ะเปียวก็ถ่ายมาเก็บวิวมาให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะเมืองของเปียวบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ เมืองของเปียวเป็นอีหยังที่แบบว่าเมืองเล็กนะคะ อยู่ค่อนข้าง บ้านนอกเนาะค่ะอยู่ชนบทนี่แหละค่ะแต่การบริการดีนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ ไวไวมากค่ะ นี่แหละค่ะไปเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มาทำบัตรประชาชนนะคะ อันอยู่ปางศิลาทอง บริการดีดีเว้าม่วนแล้วก็สะดวกสบายรวดเร็วทันใจค่ะ สะพายกระเป๋าอัน มาดามบ้านนอก คู่ใจมาด้วยนะคะ คุณลูกกับคุณแม่สะพายกระเป๋ามาค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ นี่แหละค่ะธุระตั้งแต่มาบ่เคย ได้สะดวกว่างเลยนะคะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ธุระค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ มากับน้องสายกับแม่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศอีกครั้งนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศ ที่ทำการนะคะ ของปางศิลาทองนะคะ เมื่อก่อนเปียวมานี่บ่อยมากเลยนะคะ สนามกีฬาเขาเนี่ย เมื่อก่อนเปียวเคยเฮ็ดงานอยู่แถวนี้นะคะ นี่ล่ะ
นครสวรรค์
วันนี้ก็ไปต่อค่ะ ไปเฮ็ดอันพาสปอร์ต <laughs> ตอนนี้เฮ็ดพาสปอร์ตเสร็จแล้วเนาะค่ะเกี่ยวกับ มากินอาหารตามสั่ง โดนเราไม่ได้กินค่ะทุกคนเพื่อก็สั่งไปหลายอย่างเลยนะคะ ข้าวต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บผัดกะเพรานะคะ อาหารตามสั่ง ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้แนว <laughs> จะเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะบรรยากาศเที่ยวบ่ได้กินอาหารตามสั่งแบบนี้มาโดนแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยอยากกินอาหารตามสั่ง เที่ยวสั่งผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล มีหมึก กับกุ้งค่ะเพิ่นมีสำนีเนาะค่ะเนาะ พากันมาเติมน้ำมันนะคะแล้วก็ต้ม สั่งต้มเลือดหมูให้น้องชายแล้วก็ผัดแต่กะเพรา ไข่เยี่ยวม้าเป็นถ้วยแล้วก็กินข้าวขาว <laughs> บ้านเมืองเขานะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวอยู่นี่ สหกรณ์นครสวรรค์ มาทำพาสอยู่นครสวรรค์ค่ะ ใช้เวลาทำประมาณ ถ้าสมมุติว่าเรากรอกเอกสารอิหยังมาจากออนไลน์นะคะ มันจะไว แล้วก็เฮ็ดให้เราอะเฮ็ดได้ไว บ่ต้องมานั่งรอคิวโดนน่ะแหมค่ะ แค่เรามายื่นเอกสารเสร็จแล้วก็จ่าย เปรี้ยวเฮ็ดพาสสำหรับ 10 ปีนะคะ 10 ปี แบบว่าบ่ได้เร่งด่วนน่ะค่ะ 5 วันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะคะ แต่ถ้าเราเฮ็ดแบบเร่งด่วน เราก็จ่ายแพงแหน่ค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวจั่งใดเปรี้ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาภาพมาให้เบิ่งเด้อค่ะ หาผู้ใดสาวไทยคิดฮอดอาหารบ้านเฮา สวัสดีจ้ะ ละ <laughs> คุณวาจาเชิญค่ะ
เอาบ่นี่ยาย
จ้า เอาจ้ะ
กินได้อยู่บ่น้ำสิงเจ้า
กินได้ กินได้หมดล่ะ
หลังจากที่เฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวก็พากันมาแวะเติมน้ำมันนะคะ เหลือบมาเห็นอาหารตามสั่ง น้องชายก็อยากกินผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า แล้วก็แม่ก็ต้มจืดเลือดหมู แล้วเปรี้ยวก็สั่งอันผัดกะเพรากุ้งหมึกนะคะทุกคน โอ้ย แซ่บหลาย กินเสร็จแล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวนึกถึงสมัยช่วงที่เปรี้ยวเฮ็ดงานโรงงานนะคะ เปรี้ยวอยากกินมากที่สุดคือผัดกะเพราตามสั่ง อาหารตามสั่งกับข้าวราดแกงค่ะ ข้าวราดแกงบ่ได้กินซ้ำเนาะค่ะทุกคน ไปเวลาน้อยเกินนะคะ ก็เลยได้กินซ้ำที่เราเห็นนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขของเปรี้ยวก็มีแค่นี้นะคะ เปรี้ยวก็พยายามเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในเมืองนอก หากินยากอาหารตามสั่งแบบนี้นะคะ ตามอาหารข้างทาง เปรี้ยวก็เลยกินสะสมไว้นะคะทุกคน ความสุขของเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ว่าเปรี้ยวชอบอิหยัง เปรี้ยวมีความสุขกับอิหยังที่เปรี้ยวได้เฮ็ดนะคะ เป็นอิหยังที่เรียบง่ายนะคะ นี่คือความสุขที่เรียบง่ายของเปรี้ยวค่ะทุกคน ความสุขของแต่ละคนต่างกันเนาะค่ะ ของเปรี้ยวกินอิหยังที่ง่ายๆ และอร่อยนะคะ บ่จำเป็นต้องเป็นราคาแพงนะคะ แล้วก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็มีเวลาให้คนในครอบครัวในช่วงระยะเวลาที่เฮาอยู่เมืองไทยนะคะ ระยะเวลาเฮามีน้อย เฮาต้องเฮ็ดทุกอย่าง วางแผนทุกอย่างให้เสร็จรวดเร็ว แล้วก็ใช้เวลาให้เต็มที่กับคนที่เฮาฮักนะคะทุกคน สำหรับทุกคนชอบอิหยังบ้างคะ ชอบกินอิหยัง ชอบทำอิหยังกับครอบครัวของตัวเอง จั่งใดเขียนคอมเมนต์มาเด้อจ้า มาพูดคุยกันนะคะ เปรี้ยวขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็มารับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว ดูแลสุขภาพเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ